ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CryptoGodz Thailand นะครับแล้วก็เพื่อนๆที่กำลังสนใจ CryptoGodz นะครับนะวันนี้แอดมินนะครับนะกลุ่ม CryptoGodz Thailand ก็มาอัปเดตนะครับนะสถานการณ์ของ CryptoGodz ที่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะเป็นสถานการณ์ที่สำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดเป็นการให้ ความรู้เป็นวิทยาทานที่เกิดขึ้นจริงนะกับตัวผมแล้วก็ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับยังไงทุกท่านที่สนใจก็ต้องศึกษาด้วยตัวเองตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับก่อนไม่ใช่เป็นไทยมุงเนาะนะครับเพราะว่าเงินทุกค่าเงินทุกบาททุกสตางค์มีค่านะครับ ก็ มีนะครับประกาศจากทาง CryptoGodz ว่าเขาจะปรับระบบนะครับนะปรับระบบตรงนี้ ก็คือ เนี่ยครับอันนี้คือผมเอาจาก CryptoGodz นะถูกต้องนะเนี่ยนะครับนะก็ตรงนี้ผมก็เลยแปลมาก็พูดตรงๆนะว่าแปลด้วย Google นะครับระบบเขาก็บอกว่า เกมเนี่ยเพิ่งเริ่มมาประมาณ6วันนะเราก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดแล้วนะจะพยายามปรับแล้วก็ไม่อยากจะให้สิ่งที่พวกเราทำเนี่ยเป็นเหมือนเกมอื่นๆนะครับนะพวกเราจะเหมือนกับ จะปรับปรุงแล้วอยู่กับเราไปตลอดนะอยากจะให้เชื่อใจและเชื่อมั่นนะครับ แล้วก็จะบอกว่าระบบ Send นะครับ Army ก็คือเป็น PVP อ่ะต่อสู้กันนะครับตัวละครของเราจะไปต่อสู้เป็น PVP Dungeon นะกำลังจะมาเขาอยากจะให้มาพร้อมๆกันนะครับนะทั้งหมดเห็นไหมทั้งหมดนี้ก็จะเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงในไม่กี่สัปดาห์นะครับของการพัฒนานะเขาก็อยากจะให้เราอ่ะมีหลากหลายเนาะมีหลายๆอย่างที่หลากหลายนะครับเข้ามา ก็คือ อันดับแรกก็เป็นเรื่องของการต่อสู้นะครับนะแล้วก็ผมก็มาพูดถึงตอนนี้ก็คือ ระบบของการ Send Army อันนี้ผมอาจจะพิมพ์ผิดเนาะ ผมบอกว่าน่าจะปรับให้สุ่มดีขึ้นก็น่าจะมีส่วนเนาะเพราะตอนนี้เกลือมากเลยนะครับแต่ Send Army เป็นเรื่องของการ PVP ทีนี้สรุปสำคัญคืออะไรครับตอนนี้สิ่งที่เขากำลังจะทำเนี่ยระบบใหม่ ก็คือที่เขารีบทำเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่า Send Army นะ pending reward withdraw limit นะครับแล้วก็ reverse นะ Oracle นะบางคนจะเข้าใจว่า Oracle เอาออกไปไหมไม่ใช่นะครับนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง แล้วก็ Elan Vital Payment เนี่ยตรงนี้คือการที่ reward ของเราเนี่ยที่เรากำลัง payment อยู่อ่ะผมกด pay นะอย่างตอนนี้ผมเล่นตอนที่ราคา God มันต่ำเนี่ยผมได้ God มาเยอะมากนะครับนะเยอะมากๆนะ pending ตรงนี้เขาจะสามารถเอาเงินตรงนี้เพื่อมาจ่ายสมมุติว่าณวันนี้เราหมดสัญญาใช่ไหมครับเราหมดสัญญาตรงElan Vital เนี่ยค่าจ้างเนี่ยผมก็สามารถเอาเงินตรงนี้มิ้นออกมาได้เลยซึ่งต้องบอกว่าณตอนนี้ยังไม่ได้เนาะถ้าผมอยากจะเล่นผมก็ต้องใช้เงินก๊อตของผมอะในการเติมเข้าไปนะครับนะเพื่อให้มันเป็นสัญญาแล้วก็อยากจะเล่นต่อก็แล้วแต่นะครับ แต่ณตอนนี้ถ้าผมหมดสัญญาปุ๊บผมจะหยุดก่อน เพราะว่าผมมีเหรียญ God ที่ผมมองว่าถ้าผมรีบใช้ตรงนี้ มันจะไม่เกิดประโยชน์มากนะครับ แล้วผมก็ได้เขาเรียกว่าอะไรได้ pending มาเยอะแล้วนะถ้าหมด 7 วันปุ๊บผมก็จะชะลอตัวก่อนนะครับ แล้วก็รอดูสถานการณ์ว่าGod มันจะราคาเป็นยังไงนะอันนี้คือผมว่าผมก็ลอยตัวในระดับหนึ่งแล้วนะก็อาจจะไปรอดูสักระยะหนึ่งจนกว่าเขาจะปรับระบบเนี่ยนะครับ นะเดี๋ยวเรามาพูดกันเนาะระบบที่สำคัญสำคัญ Marketplace ก็ง่ายๆครับนะก็คือระบบ Market ที่มันยังไม่มาเท่านั้นเองเนี่ยเห็นไหมมันก็ยังไม่มาเห็นไหมก็ coming soon อยู่ เพราะตอนนี้ผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วว่าเขาไปเข้าร่วมกับ Tofu นะ Tofu NFT นะครับให้ Tofu เนี่ยทำเรื่องของการlist market ไปก่อนนะครับเพื่อที่จะ เขาจะได้ไปปรับปรุงเรื่องพวกนี้เห็นไหม PVP ระบบอื่นๆที่ยังไม่เสถียรเรื่อง Send นะเรื่อง pending reward ทีนี้ เรื่อง pending reward เนี่ยมันก็คือการที่ reward ของผมเนี่ย จะสามารถถอนได้นึกออกไหมถอนได้ limit สมมุตินะ สมมุติเขากำหนดว่าให้ถอนได้ทีละ10 God นะสมมตินะ10 God ถอนได้ทีละ10 God นั่นหมายถึงว่าถ้าผมจะมี100 God ผมก็ถอนแล้วผมก็เสียแก๊สถอนเสียแก๊สถอนเสียแก๊สมันเป็นประโยชน์อะไรเป็นประโยชน์องค์รวมครับแก๊สเหล่านั้นก็จะคืนกลับเข้าสู่กับเพื่อนๆอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นเราเป็นสังคมที่มันตรวจสอบได้เนาะแก๊สไปไหนอยู่กับใคร นะครับผมว่าผมยอมเสียนะถึงจะเสียทีหรืออะไรก็ตามอ่ะแต่ผมก็โอเคที่จะจ่ายเพราะว่า ก่อนหน้านั้นที่คนมีคนถอนผมก็ได้ผลประโยชน์ตรงนั้นนะครับ ถึงคราวที่ผมถอนบ้างผมก็ต้องให้ประโยชน์กับทุกๆคนนะครับโอเค นะคลิปนี้จะอาจจะยาวนิดนึงเนาะเพราะว่าผมพยายามจะอธิบายให้เข้าใจ ทีนี้เรื่องของการ reverse oracle เนี่ยบางคนบอกเฮ้ยมันเอาออกหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนะ คือเดี๋ยวนะมันมีโพสต์ที่เพื่อนเขาไปก๊อปมาจากนี่ไงเนี่ยเห็นไหมครับ เขาบอกว่ารางวัลของ God เนี่ย จากเดิมที่อย่างตอนเนี้ยผมอะพอราคาเหรียญ God มันต่ำนะครับผมที่มีตัวละครที่แบบ น้อยอะตีด่านต่ำๆได้อะผมได้ God มาก ซึ่ง ถ้าสมมุติว่าอนาคต เขาเรียกว่าอะไรอะผมมี God อยู่อย่างเงี้ยอนาคตเหรียญมันพุ่งขึ้น ผมก็เอาเหรียญตรงนี้ไปขายผมก็ได้กำไรกอบเป็นกอบเป็นกำอาจจะเกินต้นทุนที่ผม เล่นมาตลอดก็ได้แต่ส่วนที่ถ้าคนที่เข้ามาในราคาสูงสมมุติเนี่ยอย่างที่ก่อนหน้านั้นผมโพสต์ไปว่าที่ผม ลงทุนนะที่บอกว่าซื้อในโตฟูแล้วก็มาจัดทีมอ่ะ 270,000 สมมุติคนนั้นอ่ะซื้อในราคาที่10เหรียญ ถูกไหมครับซื้อในราคาที่ก๊อตตอนนั้นอ่ะ10เหรียญ แล้ว God แม่งกลับลงมาอีกเท่าไหร่5เหรียญ4เหรียญ3เหรียญเนี่ยราคาสมมุติ สมมุติว่าอนาคตนะราคาพุ่งขึ้นไปเนี่ยราคา God เนี่ยพุ่งขึ้นไปแบบ ปื๊ดอย่างนี้เลยผมอะเข้าอยู่แถวๆเนี้ยแล้วผมก็รอเฉยราคา God ขึ้นไปผมมีเท่าไหร่เมื่อกี้78ใช่ไหม78 780ใช่ไหมที่เมื่อกี้ อนาคตถ้ามันพุ่งขึ้นไป10เหรียญเนี่ยผมก็ได้780กับคนที่ เดี๋ยวนะกับคนที่เพิ่งเข้าเนี่ยผมขอย่อไป10เหรียญเนาะกับคนที่เพิ่งเข้าเนี่ยราคาตรงเนี้ยอนาคตเนี่ย 270,000 270,000นะ ตีเงี้ยนะจัดทีมแบบทีม full team อ่ะที่ได้รางวัลเยอะที่สุดอ่ะ270,000เดี๋ยวนะขาดศูนย์อีกตัวหนึ่งโทษที 270,000ราคาร่วงมากาวเลยปึ้งแสดงว่าเขาติดดอยเท่าไหร่ครับ reward เขาจะลดลง 50% ถูกไหมซึ่งมันแฟร์เขาปะ ผมลงที่แบบเล็กน้อยเนี่ย มันก็ไม่แฟร์ถูกไหมผมตีด่านได้เขาเรียกผมตีด่านเล็กแต่ตีไว้ก่อนหน้านั้นอะโอเคมันเป็นโอกาสของผมก็จริงแต่มันไม่แฟร์กับคนที่ลงทุนอย่างนี้ที่เป็นคนที่อุตส่าห์มาเติม pool ถูกไหม มันไม่ work ถูกปะ คนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ คนที่จ่ายมากกว่ามันก็ควรจะมีอภิสิทธิ์ที่ work กว่า ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ระบบตรงนี้เขาก็เลยปรับเป็นว่า เราจะ เก็บเงินของคุณอะเป็นในรูปแบบของ USD แทนเห็นไหมครับเนี่ย USD แทนแล้วตอนถอนเงินเนี่ยค่อยถอนเป็น GOD นั่นหมายถึงว่า เห็นไหมครับมาอยู่ที่ตารางนะณตอนนี้ผมมี450 will power ผมอะสมควรที่จะได้วันละ14เหรียญ ถูกไหม ผมสมควรได้เท่านี้ตาม reward ตรงนี้ แต่สมมุติ คุณผู้ชมนะมีตังค์นะเป็นอาเซียทั้งหลายดูผมอยู่เนี่ย คุณลงทุนมา 7,000 ถูกไหมคุณต้องการที่จะตีตรงนี้เป็น max 90% เรื่องตรงนี้ผมเคยอธิบายไปย้อนดูแล้วกันนะครับ เรื่อง will power เนี่ย คุณมีอยู่ 7,000 คุณลงทุนไป 270,000 พระเจ้าช่วย ราคาเหรียญตกลงกลายเป็นว่าต่อวันคุณมาได้วันละ90วันละ80วันละ70ทั้งที่คุณวางแผนไปแล้วคุณจะได้ที่400นึกออกปะ แล้วผมเนี่ย คือเคยเป็นผู้โชคดีตีได้วันละ500แต่อนาคตเหรียญขึ้นผมดันมาขายเหรียญแล้วก็กำไรมหาศาล ที่มันบอกว่าพอยิ่งลดลงถูกไหมแล้วเขาเอาเหรียญกรณีของเกมเกมหนึ่งแล้วกันที่เพิ่งเรียบร้อยไปอะเนาะ เป็นการที่คนลงทุนมากก็กลับกลายเป็นว่าได้ reward ที่ เป็นไรเอาเหรียญออกจาก pool มาเยอะ พอราคามันตกคุณก็ได้เหรียญเยอะขึ้นทีนี้เอาหมด pool แล้วทำไงเหรียญก็ไร้ค่าถูกปะมันก็เกลื่อนไงเขาก็เลยบอกว่าเราคิดจากราคาณตอนนั้น คุณอะลงทุนเท่าไหร่ สมมติคุณลงทุนมา 200,000 คุณได้ reward ตรงเนี้ย 90% ถูกไหมครับ คุณได้ reward มา 90% ไม่ใช่ reward 90% คุณได้ win rate 90% ในด่านสุดท้าย เพราะฉะนั้นคุณต้องได้ให้ครบครับ คืออะไรครับ 400 นี่ไง 400 กว่าเหรียญเนี่ย 443 เหรียญ นั่นหมายถึงว่าคุณลงทุนไปอ่ะ 443 คูณ 34.5 เป็นเงินเท่าไหร่ ประมาณ 50,000 เอ้ย ไม่ใช่ 15,000 ถูกไหม คุณจะได้ต่อวันเนี่ยประมาณ 15,000 เพราะนั้นถ้าลงทุน 270,000หาร 15,000 นั่นหมายถึงว่า ROI อยู่ที่ 18 วัน ถูกไหมครับ ผมเหมือนกัน ผมได้ View Power นะ แค่หลักของ 450 ผมอาจจะลงเงินประมาณตีไปเท่าไหร่ดี อ่ะ นี่สมมติ 3,500 3,500 View Power ไม่ได้ดิ ตี 5,000 อ่ะ สมมติ 5,000 สมมติตี 5,000 นะ ผมลงทุน 5,000 หารได้วันละเท่าไหร่ 500 ไม่ใช่ 5,000 เดี๋ยวนะ ต้องประมาณที่ผมลงไปประมาณ 7,500 7,500 หาร ตีไป 10 กว่าเหรียญอ่ะ 450 อ่ะ เนี่ยประมาณ 16 วัน ถูกไหมผม แต่ความจริงมันผมตีกลมๆนะ ผมลงทุนไปประมาณ 7,000 8,000 เนี่ย แล้วผมได้ตัวview power อยู่ที่ 450 มาเนี่ย ก็อยู่ที่ ROI 17-18 วัน เหมือนกัน ผมก็ควรจะได้เงินเท่านี้ถูกไหมเนี่ย ระบบเนี้ยมันก็เลยบอกว่าเขาจะเก็บเงินของคุณอะในรูปแบบตรงนี้เลย เขาเก็บของคุณให้เท่านี้เลย ปึ้ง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  คุณจะมี view power เท่าไหร่อ่ะ คุณมี view power เท่าไหร่ คุณจะได้เนี่ย rate ตามนี้เลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เมื่อคุณถอนเงิน ระบบถึงจะทำการ exchange นะครับ ระบบถึงจะทำการ exchange rate เนี่ยเขาจะทำการ exchange rate ออกมา เพื่อเป็นการป้องกันนะ ป้องกัน reward pool reward นะครับนะ ไม่ให้แบบมันเฟ้อเกินไปนึกออกปะราคามันด้อยค่า คนที่ได้ยังได้กระตุ้นเหรียญเท่าเดิมเงี้ย เพราะนั้นกว่าเขาจะมีการซื้อขายเหรียญ คุณก็ต้องถอนออกมาณเวลานั้นนะเขาก็เอาเงินตรงนั้นอะไปแลก GOD นะเพื่อแต่คุณอาจจะได้ GOD ออกมานะนี่ก็คือการ reverse ของเขานะครับนะ Oracle ก็ยังเป็น Oracle อยู่แต่เป็น Oracle ที่ฝังเงินให้ตามสัดส่วนที่เหมาะสม ไม่ได้ให้เงินเฟ้อเกินไปนะครับ ทีนี้มันมาจับคู่อะไร หลายๆ คนอาจจะงงนะ คือคุณก็เข้าใจแล้วแหละว่าคุณลงทุนเท่านี้คุณก็ ROI คือ ROI คุณแม่งจะชัดเจนเลย เข้าใจปะ ROI คุณจะชัดเจนทันทีว่าคุณต้องได้เท่านี้ สมมุติถ้าอนาคตเหรียญ GOD มันพุ่งขึ้นสูง คุณได้ reward 400 กว่าเหรียญ นั่นหมายถึงว่าถ้าคุณจะถอนนะวันนั้นเลย แต่ความจริงมันมี limit ในการถอนอีกไง เข้าใจปะเนี่ยมันก็เข้ามาสู่ในเรื่องของข้อที่ 2 ว่า limit ในการถอนอีก คุณถอนเยอะคุณก็เสียค่าแก๊สเยอะ ถูกไหมในแต่ละรอบในแต่ละรอบในแต่ละรอบ ซึ่งมันเป็นผลประโยชน์องค์รวมอยู่แล้วเนาะ ROI ขนาดนี้เปิดร้านอะไรได้อะถูกไหมทีนี้มันจะมาอิงกับตรงนี้ครับนะ เป็นระบบในคลิปแรกที่ผมทำให้ นะครับ มันจะมาอิงกับเรื่องของ Central Bank นะที่ถ้าราคาของ GOT เนี่ยลงไป 5% นะ ลบ 5% เขาก็จะเอากำไรในส่วนต่างๆเนี่ยมาช้อนซื้อ นึกออกไหมส่วนถ้าราคาของ GOT มันพุ่งสูงจัดเขาก็จะเอา เขาเรียกว่าอะไร เอาถ่วงดุลอะนะเอาเงินมา จะเอาเขาเรียกว่าอะไรเริ่มมาเทขายนะเริ่มมาเทขายซึ่งหลักการตรงนี้มันคล้ายกับการ rebalance ผมจะแปะลิงก์ข้างล่างไว้ใครที่ไม่เข้าใจหลักการ rebalance นะแล้วก็ลองมาพิจารณาดูตรงนี้มันใช้ทั้ง2ระบบนี้มา match กัน ซึ่งการ rebalance หลายๆคนถ้าผ่านในการเทรดคริปโตมาน่าจะรู้นะครับก็คือการซื้อถูกไปขายที่แพงพอราคาเหรียญตกก็เอากำไรที่ได้เป็นเงินอะมาทบกับ ซึ่งตรงนี้ มันเป็นโมเดลที่ คุณมีเงินอะเดี๋ยวนี้มันมี bot เยอะที่จะทำ rebalance อะ คุณเอาเงินไปวางตุ้ม ถ้าเหรียญนั้นเป็นเหรียญที่มีอนาคตจริงยังไงเงินคุณพุ่งแน่นอนเหมือนกันครับ ตรงนี้มันจะทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ GOT ก็จะมีค่าขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยหลักการ rebalance ยกเว้นจะเกิดอุบัติเหตุต่างๆทุกคนไม่เห็นค่าของ GOT แล้วอันนั้นก็คือ ก็ไม่ได้ก็แล้วแต่เนาะเหมือนกันถ้า คนทั้งระบบ หรือยักษ์ใหญ่ทั้งหมดเทขายบิตคอย บิตคอยก็จะไร้ค่าเหมือนกันครับเพราะนั้นไม่ต่างกัน นะแล้วคุณดูตอนนี้โมเดลตรงนี้มันทำให้ราคามันบวกขึ้นมาบวกกับเขาเนี่ยเอาไปเข้า ตอนนี้มี3 exchange แล้วนะอันแรกคือ BK นะ BK ใช่ไหมน่าจะ BK แล้วก็อันที่2 L Bank อันที่3ยักษ์ใหญ่ Poloniex นะอยู่ในทั้ง3แพลตฟอร์มนะครับสำหรับเหรียญนี้นะแล้วรู้สึกว่าณวันนี้ GOT ในกระดานของ GOT เนี่ย GOT น่าจะ มี volume นะ volume การซื้อขาย มากที่สุดนะลองไปย้อนดูคลิปผมแล้วกันนะอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับอันนี้ก็เรื่องของการ reverse นะที่เป็นจุดสนใจนะครับที่ผมว่าเฮ้ย มันเอาเรื่องแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่นะตอนนี้ก็เป็นการแบบไปซื้อตัวแล้วก็ได้ GOT ตาม rate ของคุณปกติเลยนะรอระบบนี้มาก็รอเช็คกันแล้วกันนะครับใน Telegram เขาก็มีเนาะคุณก็ลองไปเช็คดูว่าเขาจะใช้ระบบนี้เมื่อไหร่ <coughs> แต่เขาบอกเนี่ยเดี๋ยวใกล้จะมาแล้วเนี่ยที่เขาบอกว่าไม่กี่สัปดาห์เนี่ย ส่วนEland Vital Payment นะ pending ก็คือเงินตรงเนี้ย เงินจากการที่ผมเล่นมาเนี่ย <coughs> เงินจากการที่ผมเล่นมาตรงเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะสามารถเอาเงินตรงเนี้ยมาจ่ายค่าสัญญาได้นะ Eland Vital นะเขายังไม่ได้ทำนะตอนนี้ก็คือเป็นการต้อง swap pool เข้ามาก่อนแล้วก็มาจ่ายนะถ้าใครจะอยากจะเล่นเนาะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็ market นะครับนี่ก็คือการอัปเดตนะเพราะงั้นผมก็ <coughs> อธิบายตาม มุมมองที่เข้าใจนะครับยังไงใครก็ไม่เข้าใจก็ขอให้ฟังซ้ำแล้วกันนะผมว่าผมก็พยายามพูดที่จะให้เข้าใจละ นะก็ ยังไง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านด้วยกันนะครับนะถ้าผิดพลาดยังไงผมขออภัยจริงๆนะบางอย่างอาจจะพูดผิดอาจจะไม่เข้าใจนะหรืออาจจะไม่ตรงใจใครผมก็ต้องขออภัยด้วยนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ คนที่ไม่รู้แล้วกันส่วนคนที่รู้แล้วมีอะไรแก้ไข คอมเมนต์ให้ผมรู้หน่อยนะครับผมจะได้ทำคลิปให้ความรู้กับเพื่อนๆที่สนใจตรงนี้มานะครับเพราะผมว่าในคลิปนี้ผมว่านี่น่าจะมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับการเปลี่ยนแปลงของ Crypto Godz นะครับหลายๆคนที่ เคยแบบรู้สึก Oracle เนี่ยเขาก็ปรับตรงนี้ผมว่าแบบหยุดชะงักเลยแล้วก็ดันมีเรื่องของ ไอ้นี่ไงเรื่องของแบงก์อะ Central Bank อะเรื่องของการ rebalance เข้ามาประคองบวกกับการที่เขาปรับในการเป็น USD อะนะครับ ให้เรามาถือเป็น USD แทนแล้วค่อย swap นะแล้วค่อย swap กลับเป็น GOD ตอนที่เราจะถอนเท่านั้น ผมนี่ว้าวมากเลยนะเพราะว่าผมอ่ะก็มี rebalance อยู่ในพอร์ตนะครับ ซึ่งแบบ ถ้าคนยังให้ค่า GOD อยู่เนี่ยผมแทบไม่เห็นจุดตายของเขาเลย วันหนึ่งก็อาจจะมีแต่ มันก็คงมีปัจจัยอื่นที่นอกเหนือนะแต่ถ้าณปัจจุบันตอนนี้ผมว่าแบบ ยอมเขาจริงๆอ่ะเนี่ยดูดิ นะ volatility เมื่อประมาณ4ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยอยู่60ล้านเมื่อกี้ผมทำคลิปอะไปที่80ล้านเผลอๆจบวันอะน่าจะมี100ล้าน ว่ายากนะที่จะมีหลายๆเกมที่เป็นอย่างเงี้ยนะครับ ยังไงใครสนใจก็ลองมาศึกษาก่อนแล้วกันนะครับคลิปนี้การอัปเดต Crypto Godz ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมยังไงหวังว่าจะได้ผลประโยชน์ นะหรือได้ประโยชน์หรือได้มุมมองความรู้ที่ ต่างออกไปนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ